สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานจากนี้ไปนะคะ 7 วันนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดกับพวกคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นะเหตุการณ์ดีหรือร้ายหรืออะไรที่ดีนะคะ หรืออะไรที่ไพ่อยากขึ้นเตือนกับพวกคุณนะคะ จะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ราศีที่นะคะมีสถานะที่เกี่ยวข้องหรือขณะที่อ่านไพ่นะคะ แปลว่าราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีนั้นๆนะคะ เหตุการณ์อาจจะเกิดนะคะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดมากกว่านะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นแบบ random นะ คลิปนี้ข้อความข่าวสารอาจจะมีเกิดขึ้นเพื่อคุณนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านในการรับชมคลิป ขอดูพลังงาน Energy นะคะของพวกคุณก่อนนะ Energy ภาพรวมเป็นแบบไหนบ้างพลังงานนะคะ ตอนนี้นะ10 ไม้นะคะ โอ้3 ไม้นะคะ เขาบอกว่า energy พลังงานที่มันเหมือนว่าการแบกรับภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หนักเหนื่อยนะคะ หรือสถานการณ์ใครบางคนกำลังเครียดคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ อาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ ให้ติดต่อสื่อสารกลับมา หรือกำลังรอคอยให้ใครเดินทางมาหานะคะมันอาจจะมีเหตุขัดข้องปัจจัยอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดีเลย์หรืออะไรแบบนี้นะคะ นะสถานการณ์มันเหมือนว่า อาจจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือเขาคนนั้นอาจจะเงียบไปนะคะนะเขาอาจจะเงียบไป อาจจะมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะต้องไปทำก่อนนะคะ ตอนนี้ สถานการณ์รวมมันเหมือนว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ มีสถานการณ์ลังเลสับสน อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงาน1นะคะ ที่อยู่อาศัย2ความรักความสัมพันธ์3งานธุรกิจการลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ นะ การลงทุนอะไรแบบนี้ ใครบางคนอยากจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังมีเรื่องที่กำลังเขาเรียกว่า1 2 1 2อะไรแบบนี้นะ ลังเลใจอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดรู้สึกมีพลังงาน energy ที่เขาเรียกว่าลังเลสับสนนะคะ แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวนะ หมอแจนให้คำปรึกษานะคะ 599 บาท 30 นาที เราจะได้คุยกันนะคะ เอาละค่ะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่กำลังจะเกิด สิ่งที่กำลังจะเกิดนะคะ กับคุณนะ ต่อจากนี้ไป 7 วันนะคะ สิ่งดีสิ่งใดอะไรจะเกิดบ้างนะคะ 7 เหรียญ นะ การรอคอยนะ การรอคอยความรักอีกแล้วล่ะ ที่จะรอคอยพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครรอคอยความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้เหมือนพลังงานที่ กำลังรู้สึกเหมือนว่ากำลังพยายาม อย่างหนักอย่างมากของใครบางคนก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันจะต้องเหมือนคล้ายๆแบบว่าเวลาที่เรามีปัญหานะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเรื่องคิดวุ่นวายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าอดทนนะคะ สู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ใครบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าต้องมีการให้อภัยอ่ะไพ่มันเหมือนว่าคุณกำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสับสนวุ่นวายว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้ใครบางคนกำลังจะตัดสินใจที่จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกไพ่อาจจะเตือนบอกว่า เวลาที่เรารอคอยอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งสถานการณ์ก็อาจจะยังไม่เป็นใจเราก็ต้องรอคอยนะคะต้องอดทนไปก่อนนะคะ ใครบางคนเพิ่งจะเดินทางไปทำบุญมาเนาะ ไปทำบุญกลับไปสถานที่หรือกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด นะคะ Empress นะ นะมีความสุขใครบางคนก็กลับไปเจอครอบครัวมีความสุขดี happy ending นะคะใครบางคนนะพลังงาน The Fool ทำไมเดือนนี้ <laughs> ไม่ใช่เดือนนี้ขออภัยทำไม7วันนี้พลังงาน energy ของพวกคุณหมอแจนรู้สึกว่า ใครที่เขาเรียกว่า มันเหมือนมี energy การเริ่มต้นใหม่ของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่า มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์พูดคุยนะคะติดต่อสื่อสารนะแต่มันก็ยังอยู่ในช่วงที่เหมือนว่าความสัมพันธ์นี้เราก็ยังแบบว่าให้อิสระกับตัวเองนะคะแต่ใครบางคนที่เคยมีแฟนมีความรักนะคะ บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนว่าถึงเวลาที่เราจะต้องจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าอาจจะกำลังรอคอยการหย่าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อเริ่มต้นศูนย์เริ่มต้นใหม่นะมีการจบสิ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนอาจจะออกจากงานและไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องเครียดหรือคิดมาก Energy 7 วันนี้พยายามอย่าคิดเยอะนะคะสถานการณ์ข้างหน้ามันน่าจะไปได้ดีมากกว่านี้นะคะอย่าเพิ่งคิดมากหรือวิตกกังวล นะใครบางคนที่เขาเรียกว่าไปเสริมความงามเสริมสวยเสริมความงามหรือศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็มีแนวโน้มที่จะมีเสน่ห์หรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ9เหรียญขึ้นมานะคะพวกคุณนะก็คือยังมีความเชื่อมั่นเนาะในตัวตนของตนเองคนไหนที่โสดหรือกำลังคุยหรือกำลังดิวหรือไม่คุยก็สามารถเขาเรียกว่าดูแลตัวเองได้มีความสุขมีความเชื่อมั่นเนาะทำบุญ เขาเรียกว่าไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะคะมีบุญบารมีอะไรในเรื่องเกี่ยวกับงานในเรื่องเกี่ยวกับเงินหรือความมั่นคงอะไรมากกว่านะคะส่วนถ้าจะมีความรักเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะคุณก็กลัววิตกกังวลเดวิลมาชาวราศีมังกรนะใครที่เคยมีแฟนชาวราศีมังกรนะราศีกรกฎนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาบอกว่าเวลาที่เราจะมีความรักหรือเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราก็กลัวนะคะ กลัวกับสถานการณ์ที่มันเหมือนแบบว่ารู้สึกต้องอึดอัด นะคะจะเจ็บปวดอีกไหมอะไรแบบนี้แต่ตัวคุณเองนะคะมังกรนะคุณเองอาจจะเป็น ชาวมังกรหรือชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะถ้าเกิดอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่คุณก็เหมือนกลัวนะคะกลัวอึดอัดนะคะกับสถานการณ์ที่คุณเคยเจอมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ พลังงานชาวราศีเมษมาแล้วนะคะ Wheel of Fortune ชาวราศีเมษนะโซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ตใครอยากทำงานหรือทำธุรกิจนะคะหรือจะมีความรักหรือจะเข้าโซเชียลเพื่อจะหาความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งหรือชาวต่างชาตินะคะก็เขาบอกว่า Wheel of Fortune นะคะ ถึงแม้นะคะคุณอาจจะคุยหรือดีลอยู่กับชาวต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็น energy ที่เหมือนว่า นะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นะคะก็ค่อยๆดูใจกันไปก่อนนะบางทีนะคะก็นะอาจจะถึงเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำจะให้ ที่ ให้ชาวราศีเมษนะคะตัดสินใจก็ได้หรือใครบางคนที่ ไม่ใช่ชาวราศีเมษนะคะก็คือคุณคุยกับชาวต่างชาตินะคะคุณรู้สึกเหมือนว่า จะไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนกำลังรอคอย7วันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของการรอคอยและบางครั้งบางคนก็รู้สึกอึดอัดอยากจะให้มันไปเร็วๆอยากจะให้มันเป็นไปอย่างใจบางครั้งบางสถานการณ์นะคะมันเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมคะ บางทีเราก็ไม่สามารถเร่งอะไรได้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ใครบางคนจะเจอเราหรือเราจะเจอใครสักคนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถควบคุม control บางสิ่งบางอย่างได้นอกเหนือการควบคุมเขาบอกว่า จริงๆราศีเมษหรือ Emperor เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ดีก็คือเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมีบุญบารมีอะไรในตัวเองของเราแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่ามีความเอาแต่ใจตัวเองหรือว่ารีบร้อนอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะไม่เป็นไปอย่างใจนะคะเพราะว่าไพ่แม่มดที่มันเหมือนแบบว่า กำลังดันภูเขาเนี่ยนะคะบางทีการที่ ใจร้อนหรือรีบไปก่อนเนี่ยไม่ได้ทำให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นมันก็จะยิ่งให้สถานการณ์นั้นแย่นะคะ ยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชาวราศีมีนต่อมานะมี energy ชาวราศีมีนน่าจะได้รับข้อความข่าวสารนะคะจดหมายเอกสารหรือ เป็นจดหมายนะคะไม่แน่ใจแต่ละคนอาจจะได้เอกสารอะไรเนี่ยนะคะไม่เหมือนกันนะคะจดหมายข้อความข่าวสารนะคะ ราศีมีนนะ นะใครรอคอยข้อความข่าวสารจดหมาย10ถ้วยนะคะ นะคะ10ถ้วย10ไม้นะ The Star นะคะก็บอกว่าให้มีความหวังราศีกุมกับราศีมีนนะให้มีความหวังแล้วก็ให้มีกำลังใจให้มีความสุขกับสถานการณ์นะคะนะ ก็ราศีมีนกับราศีกุมนะคะก็ยังขึ้นสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าความรู้สึก fulfill อะไรแล้วก็นะคะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรามีอยู่ถือว่ามองให้มันเป็นความสุขนะคะแต่สิ่งที่เราเสียไปแล้วนะคะบางครั้งอะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรไงอะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะนะคะเราอาจจะตัดสินใจ ไม่แน่ใจว่าชาวมีหรือชาวกุมนะคะอาจจะตัดสินใจเขาเรียกอะไรอะออกจากงานกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดมีความสุขอะไรเงี้ยทิ้งภารกิจที่หนักเหนื่อยงานอะไรบางสิ่งบางอย่างเราก็ทิ้งไปอาจจะหันไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาจจะหันไปทำเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะโชคดีใครบางคนที่แบบรองานหรืออะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะได้รับข้อความข่าวสารนะคะบางคนก็อาจจะเป็นจดหมายหรือบิลใบเสร็จอะไรแค่นั้นนะคะเพราะ energy มันแค่ประมาณ7วันนะคะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะรหัสพินจดหมายถ้าใครรอพินรหัสพินจากทางเมืองนอกอะไรเงี้ยก็น่าจะได้นะคะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ต่อมามี Energy Justice นะการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างชาวราศีตุลหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับราชการเอกสาร เกี่ยวกับงานนะคะ The Hermit นะการเรียนต่อการตัดสินใจเรียนต่อหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจะได้พบเจอครูบาอาจารย์นะคะราศีกันกับราศีตุลนะคะเขาบอกว่าการตัดสินใจการชั่งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อหรืออะไรก็ได้นะคะหรือ การตัดสินใจที่จะลงมือทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใครบางคนอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะมีการจบโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งไปก็ได้เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองนะราศีตุลกับราศีกันสัปดาห์นี้ที่จะถึงนี้เป็น energy ที่ดีนะคะเหมือนมีการเฉลิมฉลองบางคนอาจจะไปพบเจอครอบครัวมีความสุขมาแล้วก็ได้นะคะเป็นสถานการณ์ประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกเหมือนว่ากำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือคนที่เงียบไปก็อาจจะได้พบปะพูดคุยก็ได้นะคะอาจจะมีข้อความข่าวสารมาก็ได้เนาะ นะคะโอ้ไพ่ใบนี้ดี2ถ้วยนะคะ Judgment การตัดสินใจหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเมื่อกี้ก็ได้นะคะราศีตุลนะคะราศีตุลใช่ไหมกับราศีกันก็ได้เนาะใครบางคนอาจจะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มันหนักเหนื่อยเนาะหลุดพ้นจากงานที่มันหนักเหนื่อยหรือความรักความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าคนที่โชคดีจากนี้ไป7วันก็อาจจะได้พบเจอใครบางคน คนที่คุณนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนนะอาจจะเจอนะคะ กันกับตุลนะ แต่บางคนที่รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ judgment มาเขาบอกว่าทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเวรกรรมขึ้นอยู่กับการกระทำของเราตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันนะคะ10ไม้เท้านะคะกับ5ถ้วยอะไรที่มันแตกไปหรืออะไรที่มันหนักเหนื่อยแล้วอาจจะหลุดพ้น บางครั้งสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีมันอาจจะจบไปตั้งนานแล้วนะคะ แต่เราก็กลับมาคิดวิตกกังวลมาเครียดคิดอีกก็อาจจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนั้นไปได้นะคะ นะคะไม่ต้องไปยึดติดอะไรเอาไว้นะเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตช่วงนี้7วันจากนี้นะคะบางทีนะคะก็อาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ The Lover นะราศีมิถุนนะคะความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะใครบางคนอาจจะโชคดีเจออะไรที่ใหม่ๆมี energy พลังงานใหม่ๆนะคะคนที่เราเคยรู้จักในอดีตก็ได้เพื่อนเก่าก็ได้นะคะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าหรือคนที่ทำงานหรือเราได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือมีความรักความสัมพันธ์ใหม่เราเจอความรักใหม่เป็นการเริ่มต้นนะคะสัปดาห์หน้านะคะมี energy ของเพื่อนเก่าคนที่ในอดีตหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะ10เหรียญ ใครที่รอคอยเงินชาวราศีพฤษภ นะชาวราศีพฤษภนะคะใครที่นะคะไปไหว้พระสวดมนต์บุญบารมี เขาเรียกว่าบุญกุศลหนุนนำแล้วล่ะนะคะอาจจะได้งานได้เงินหรือได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะจักรวาลทำบุญมาดีก็อาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ10เหรียญ4ไม้เท้านะชาวราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่าบุญกุศลอาจจะหนุนนำใครบางคนที่ต้องการอยากจะซื้อบ้านเนาะน่าจะเกี่ยวกับบ้านคอนโดอะไรแบบนี้มากกว่านะคะอาจจะได้ซื้อหรือ ยื่นกู้แบงก์อะไรเงี้ยอาจจะผ่านอะไรประมาณนี้นะคะจักรวาลอาจจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะได้โชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ นะ เขาเรียกว่าอะไรอะบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเปิดทางให้เรานะคะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อมานะคะ งานคนที่ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะใครที่ทำงานประจำนะ Temperance มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะนะคะมีการเขาเรียกว่าอะไรโยกย้าย นะ ใครบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครบางคนอาจจะได้ย้ายแผนกนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใครบางคนอาจจะย้ายไปเรียนต่อที่อื่นย้ายบ้านย้ายที่อยู่เพื่อไปศึกษาต่อไปเรียนไปทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีพลังงานชาวราศีธนูนะคะส่วนความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนคุยกันมาในระดับเหมือนเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนอาจจะเหมือนว่า จะขยับความสัมพันธ์ไหมขยับไม่ได้มันเหมือนว่าต้องเรียนรู้หรือศึกษานิสัยใจคอไปก่อนนะคะใครที่รู้สึกดีกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันก็ยังคงเหมือนว่ามีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอเหมือนเราก็ยังไม่เข้าใจเขานะคะ บางทีตัวคุณก็อาจจะแบบ 9ถ้วยนะ คะ5ถ้วยนะคะ นะ เขาบอกว่านะคะให้ใจเย็นๆนะบางคนนะ ก็อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะมีสิทธิ์ที่จะนะคะไม่ไปต่อเพราะมันเป็นเหมือนแบบเราคิดว่าเราไม่เอาแล้วเราไม่สู้แล้วถึงเขาไม่ชอบเราก็ถอดใจนะคะไปต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ไปรับรู้ว่าคนที่เราคุยคนที่เขาให้เราในความสัมพันธ์แค่เพื่อนหรือความสัมพันธ์ไม่แน่นอนนะคะบางคนก็เราก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าเขามีใจแต่มันก็ไม่มีเว้ยอะไรยังไม่รู้แบบอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะทีนี้เราได้ไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกระทันหัน Tower แปลว่าเราอาจจะไปเห็นหรือเราอาจจะไปจับโป๊ะได้ว่า เขามีคนอื่น อ่ะไพ่แบบตรงตัวมากเลยอ่ะเขาไปมอบความรู้สึกให้คนอื่นหรือเราเห็นเราจับได้เรารู้นะคะสถานการณ์7วันจากนี้ไปนะคะเมื่อกี้มันขึ้น energy พลังงานราศีธนูนะ นะ มีการทะเลาะเบาะแว้งบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางต่างชาติก็ได้เพราะสีผมสีผิวนี้ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าไม่ต้องเสียใจนะคะความรักถ้าคนที่ไม่ใช่นะคะให้เรามองเห็นนะ มองเห็นคุณค่าในตัวตนของเรานะคะคนที่ดีพร้อมหรือคนที่เห็นคุณค่าของเราก็จะมาในวันหนึ่งเองนะคะ แต่ถ้าความรักไม่ดีเรื่องการงานอะไรแบบนี้ก็จะดีนะคะ นะอาจจะตัดสินใจเดินออกจากความรักความสัมพันธ์อันนั้นมันไม่ดีนะคะก็นะไม่ต้องไปเศร้าเสียใจเนาะนะวันข้างหน้านะงานเงินก็จะดีนะคะ นะคะ วันข้างหน้าเราอาจจะพบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เห็นไหมคะ เป็นของเราจริงๆนะคะตอนนี้นะสถานการณ์นี้รู้แล้วค่ะว่าบางทีเราเหมือนแบบ รอคอยเขา ให้เขาแบบจะเลือกเราสักทีในที่สุดไม่รู้ไม่เลือกเราไม่รู้สัปดาห์นี้เป็นอย่างนั้นนะคะสามดาบขึ้นมานะ มีความขัดแย้งมีความทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์โอ้ ชาวราศีสิงห์ที่กำลังรอคอยฉันอยากจะมีความรักสักทีหนึ่งนะนะคะมีความขัดแย้งในตัวเองตลอดแหละนะคะมันเหมือนต้องรอคอยจะใช่ไม่ใช่นะคะก้าวไม้เท้าจริงๆถ้าใครเข้ามาชาวราศีสิงห์ก็ยังไม่ได้เปิดใจหรอกเราก็ยังปิดใจอยู่นั่นแหละนะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคุณอาจจะแบบก็มีความสุขเติมเต็มให้ตัวเองได้มีความเข้มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลตัวเองได้เป็นคนที่เก่งนะคะทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้เวลาที่บางครั้งเวลาถ้ามีความรักอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนทุกอกทุกใจหนักอกหนักใจหรืออะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยจะเปิดให้ใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนใครเข้ามาหาฉันก็ไม่ค่อยถูกใจนะคะมีอารมณ์เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายในสถานการณ์นี้นะคะบางทีก็มีคนก็เข้ามาคุยๆแหละแต่คุณก็ยังอารมณ์อ่อนไหวนะราศีสิงห์ก็ยังไม่พอใจกับสถานการณ์คนที่เข้ามาคุยก็อาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณต้องการ ไม่เป็นไปอย่างใจนะคะบางทีชาวราศีสิงห์ต้องการแบบนี้ เขาคนนั้นก็ไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่คุย และก็ยังไม่ถูกใจอะไรมากมายนะคะ ใครบางคนนะคะ ก็อาจจะเดินทางไปทำบุญ มีความสุขกับเพื่อน ไปขอพร ไปมูเตลู ส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะ มี energy ที่มีความสุขนะ อะไรได้หลายอย่างเติมเต็มชีวิตของตัวเอง เขาบอกว่าใครบางคนที่ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารหรือคุยบ้างหรือไม่คุยบ้างนะคะ The Magician เนี่ยนะ มันเหมือนว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครอะค่ะ เราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง มีความสุขกับเพื่อนไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ ฉันยังไม่รีบเลือกอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่คนที่เราต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเพื่อนนะคะ 7ถ้วยกับ3ถ้วย เราก็มีเพื่อน มีคนที่อยู่ข้างเคียงเราอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็มีความสุขมันก็เติมเต็มแล้ว ใครที่เข้ามาถ้ายังไม่ถูกใจ ไม่ตรงตามพลังงานที่คุณต้องการ ชาวราศีสิงห์ก็ยังไม่เอานะคะ จากนี้ไป 7 วันนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ขอให้เพื่อนๆที่รักนะคะ มีความสุขนะ คลิปวิดีโอนี้คือนะคะ อ่านตามไพ่เนาะ พลังงานบางครั้งบางทีก็ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ให้ป้องกันสถานการณ์ไว้นะคะ อย่าคิดวิตกกังวลอะไรที่ดีก็รับไป อะไรที่ไม่ดีก็เฝ้าระวังนะคะ ไม่เครียดคิดวิตกกังวลเพราะพลังงานไพ่จากที่คุณชมคลิปนี้ต่อไปอีก 7 วันเท่านั้นนะคะ หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ